สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษพบกับการดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ชาวลัคนาราศีเมษเป็นราศีแม่ธาตุไฟมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือแกะตัวผู้ มีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำราศี ชาวราศีเนี่ยเราได้มาจาก ช่วงวันที่เกิดนะคะจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 13 เมษายนจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีเมษ ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ราศีเมษบ้างมาดูกันเลยนะคะดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารเดือนนี้ เดินถอยหลังข้ามราศีเนาะ จากเดิมที่เขาย้ายเข้าไปอยู่ตรงภพสหัชชะตรงราศีมิถุนไปแล้วเรียบร้อยเนาะแต่เดือนนี้ก็จะถอยหลังกลับมาเข้าไปอยู่ตรง ภพ การเงินตรงราศีพฤษภอีกครั้งหนึ่งทีนี้ก็จะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องพวกนี้แหละ จะเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการไปมาหาสู่กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องแล้วก็การเดินทางระยะใกล้ต่างๆเนี่ยอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางต้องระวังในเรื่องของ การนัดหมายใครสักคนเงี้ยนะสมมุติว่าเราจะต้องเดินทางไปไหนเนี่ยให้เผื่อเวลาหน่อยนะมันอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการเดินทางได้นะและทีนี้ก็ การพูดคุยติดต่อสื่อสารการรับปาก คนรอบข้างชาวลัคนาราศีเมษเดือนนี้ต้องระวังนะบางทีเรารับปากแล้วเราจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะทำให้ตัวเองเสียคำพูดเสียเครดิตได้นะอันนี้เป็นสิ่งที่ควรระมัดระวังนะแล้วก็ การเงินการทองก็ให้บริหารจัดการดีๆหน่อยเนื่องจากดาวประจำตัวตัวเองอะ เดินถอยหลังกลับมาอยู่ตรง ภพการเงินนะทีนี้ก็มันจะเกี่ยวข้องกับเงินเก่าๆที่ไม่เคยได้รับอันนี้ข้อดีก็คือเงินเก่าๆที่ตกดกหล่นๆหรือว่าเงินตกเบิกเลยนะก็มีเกณฑ์จะได้รับแต่ถ้าเกิดในเรื่องของ รายจ่ายก็รายจ่าย จากการที่ตัวเองอะ เอาไปใช้จ่ายก่อนหน้านี้แล้วต้อง ในเดือนนี้จะต้องมารับผิดชอบเรื่องของหนี้สินหรือว่าค่าใช้จ่ายเก่าๆต้องมานั่งเคลียร์กันในเดือนนี้อะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ คนที่เคยสมัครงานหรือเคยคุยเรื่องธุรกิจเอาไว้เนี่ยก็จะได้รับการทบทวนพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะจากที่ผ่านมาเราอาจจะคิดว่าที่เราคุยไว้อย่างเงี้ยบางทีมันเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้รับไปแล้วเนี่ยอันนี้เกี่ยวกับการพูดคุยกันติดต่อเนาะก็มีการ คู่สัญญาหรือคนที่เราไปนำเสนอเนี่ยเขาก็เอาสิ่งที่เราไปนำเสนอนะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสนะจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพื่อนเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปหรือว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเดือนนี้ก็มีโอกาสได้พูดคุยทักทายได้พบเจอกันมากขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูในแต่ละเรื่องกันนะคะในเรื่องของการเงิน ดาวพระศุกร์คือดาวเจ้าเรือนการเงินในเดือนนี้นะคะวันที่1ถึงวันที่13นี่เป็นเกษตราธิบดีได้อยู่ ตรงภพปัตตนิอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะทีนี้ก็จะได้รับการสนับสนุนเรื่องการเงินการทองจากคู่ครองคนรักมีเกณฑ์จะนำเงินไปลงทุนหรือว่ามีคนชวน ให้เป็นหุ้นส่วนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งและมีเกณฑ์เอาเงินตรงนี้แหละลงทุนร่วมกันนะมีเกณฑ์ ในเรื่องของการเงินที่จะทำธุรกิจ กับหุ้นส่วนใหม่ๆหรือว่าหุ้นส่วนเดิมอยากจะขยับขยายธุรกิจก็อาจจะมีการ พูดคุยกันเพิ่มเติมในเดือนนี้นะคะแล้วก็ ส่วน เกณฑ์ที่ว่าเราจะได้รับการสนับสนุนเงินทองจาก คู่ครองคนรักแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ มีรายจ่ายสูญเสียเรื่องเงินทองเกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้ามได้ด้วยในเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะหลังวันที่13เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่14จนถึงสิ้นเดือนเนาะเรื่องการเงินอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยคือวันที่1ถึงวันที่13ในการเงินน่ะถึงแม้ว่าจะมีทั้งรายได้รายรับรายจ่ายต่างๆอ่ะมันจะชุลมุนหน่อยแต่ก็ยังพอ ถ้าสมมติชั่งน้ำหนักแล้วรับมันจะมากกว่าจ่ายแต่พอหลังวันที่14จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องระวัง อาจจะติดติดขัดขัดได้นะถ้าเราบริหารการเงินไม่ดีเนาะหรือว่าใช้เงินมือเติบต้องระมัดระวังหน่อยนะคะในเดือนนี้เนาะ แล้วก็การจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครในต้นเดือนมันมีคนที่จะชวนเราลงทุนใช่ไหม แต่ทีเนี้ยหลังวันที่14เนี่ยสิ้นหลังกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยเนาะหลังวันที่14จนถึงสิ้นเดือนเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่จะเสียโอกาสหรือว่าเสียหายเสียเปรียบเรื่องการลงทุนอันเนี้ย ก่อนที่จะลงทุนกับใครก็ ขอให้ตกลงกันให้ดีเนาะ คิดให้รอบคอบแล้วก็พูดคุยกันให้ชัดเจนในเรื่องของผลประโยชน์กันแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการทำงานการงานในเดือนนี้ดาวการงานก็ยังคงอยู่เป็นเกษตรคือดาวพระเสาร์เนาะยังอยู่บ้านเขาแล้วก็ คือมันมีการเดินหน้ามาละตั้งแต่เดือนที่แล้วละแต่ว่ามัน ก็ยังมีความผิดปกติอยู่เดินหน้าถอยหลังหยุดนิ่งอะไรเงี้ยนะคือเขาเรียกว่าดาวมนเนาะก็ ชาวลัคนาราศีเมษจึงเหมือนกับทำงานไปบางทีเราอยากจบงานอะแต่มันไม่สามารถจบได้ ก็ไม่ได้แตกต่างกับที่ผ่านมาเท่าไหร่แต่ว่ามันมีความคืบหน้ามากกว่าที่ผ่านมานิดนึงเพราะว่าบางวัน บางทีมันอาจจะแบบเดินหน้าไป3วันอย่างเงี้ยแล้วก็หยุดนิ่งแล้วก็ถอยหลังมานิดนึงอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถเดินต่อได้แต่ที่ผ่านมาคือมันถอยหลังอย่างเดียวไง มันเหมือนต้องรอคอยทำอะไรไม่จบแต่เดือนเนี้ยมันมีเกณฑ์ในการจบบ้างแต่ก็ยังไม่ทันใจชาวลัคนาราศีเมษสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องทำใจนะคะใจเย็นๆใจรุ่มๆนิดนึงเนาะชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็การทำงานจะเหน็ดจะเหนื่อยนิดนึงดูแลสุขภาพบริหารจัดการเวลาพักผ่อนด้วยนะคะเพราะไม่งั้นจะ ส่งผลในเรื่องของสุขภาพในระยะยาวได้เนาะแล้วก็ การพูดคุยเจรจาการประสานงานต่างๆกับเพื่อนร่วมงานก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองด้วยมันไม่มีความชัดเจนในเรื่องของอารมณ์สักเท่าไหร่แต่ดาวตัวเองอยู่ตรงราศีพฤษภ เป็น ประเกษตรนะ แต่ดาวประจำตัวเนี่ย ที่อยู่ถอยเข้ามาอยู่ตรงพฤษภเนี่ย มันจะเข้ามาอยู่หลังวันที่16เนาะหลังวันที่16เป็นต้นไปแต่ ด้วยความที่ดาว มันเดิน มันเดินไม่ คือมันถอยหลังอะมันเดินผิดปกติอะนะมันโคจรคือมันไม่ตามไปตามทิศทางของมันไง มัน กลายเป็นว่ามันเดินสวนทางขึ้นมาอย่างเงี้ยกลายว่าสิ่งต่างๆถ้าดาวมันดาวประจำตัวเดินอย่างเงี้ยและดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับอารมณ์เนาะเป็นดาวธาตุลม จะทำอะไรพร้อมบวกอะไรเงี้ยนะก็ให้ระมัดระวังด้วยกันละกันนะก็เวลาทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานก็ให้ใจเย็นๆนะคะบางทีไม่มีใครทำ อะไรให้ถูกใจได้ทุกอย่างอันนี้ฝากเป็นข้อคิดสำหรับชาวลัคนาราศีเมษและก็ราศีเมษด้วยกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ ทำงานเยอะงานหนักมีโอกาสในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของการทำงานต่างๆได้รับมอบหมายงานสำคัญต่างๆยังไงซะก็ ให้ดูแลสุขภาพด้วยเนาะหาเวลาพักผ่อนด้วยกันละกันนะคะ ในเรื่องของความรักคู่ครองคนรักช่วงวันที่1ถึงวันที่13เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคู่ครองคนรักพร้อมสนับสนุนแล้วก็อยู่เคียงข้างไม่ว่าในเรื่องจะเป็นคนที่ support ในเรื่องของเงินทองคำปรึกษาต่างๆแต่พอหลังวันที่14เป็นต้นไปเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังความระหองระแหงที่จะเกิดขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะกระทบกระทั่งกันง่ายแต่ถ้าสมมุติอีกมุมนึงอีกความหมายนึงคือหลังวันที่14ก็อาจจะไม่ค่อยได้พบเจอคู่ครองสักเท่าไหร่อาจจะงานยุ่งๆไม่ค่อยได้คุยกันก็เป็นไปได้เนาะมี2ความหมายนะคะส่วนคนโสดก็ช่วงวันที่1ถึงวันที่13ก็คล้ายๆกับคนที่เขามีคู่กันแล้วนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่ถูกใจ แต่ถ้าหลังวันที่14เนี่ยก็ เจอก็ไม่ค่อยถูกใจอ่ะหรือว่า ถ้าหลังวันที่14เจอเพศตรงข้ามส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติซะมากกว่าเนาะ แล้วทีนี้ก็มาดูเรื่องสุขภาพ ก็เหมือนที่ได้เกริ่นไปตะกี้ในเรื่องของ ดวงเกี่ยวกับการงานเนาะก็พอมาดูเรื่องสุขภาพส่วนใหญ่จะเจ็บป่วย เกี่ยวกับ การทำงานนะการทำงานหนักการลืมดูแลตัวเองนะและบางทีมันจะป่วยปุ๊บปั๊บฉับพลันนะจะลัคนาราศีเมษจะเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นอยู่บ่อยๆในเดือนนี้นะคะ ร่างกายก็จะล้าๆหน่อยเดือนนี้ หา อาหารเสริมหรือว่าอาหารที่มีประโยชน์เนาะ เสริมทับเข้าไปบำรุงร่างกายบ้างก็ดีนะคะในเดือนนี้จะได้ไม่ ส่งผลถึงสุขภาพยาวๆแล้วก็ชาวลัคนาราศีเมษอย่าลืมเนาะอย่าลืมในเรื่องของ โรคเกี่ยวกับข้อเกี่ยวกับกระดูกแล้วก็เกี่ยวกับเส้นเอ็นนะมันมาอยู่ในภพกรรมะหมายถึงว่าพฤติกรรมต่างๆที่เราทำเนี่ยบางทีมันส่งผลจะเคล็ดขัดยอกได้ง่ายอะไรเงี้ยมันจะกระทบกับเรื่องกระดูกโรคข้อหรือว่าโรคเส้นเอ็นอะไรเงี้ย ชาวลัคนาราศีเมษระวังให้เยอะๆนะคะในเดือนนี้เนาะ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ อุบัติเหตุคือมันจะไม่ใช่เกณฑ์อุบัติเหตุโดยตรงแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับว่าเหมือนเดือนนี้เราจะทำอะไรรีบเร่ง แบบรีบร้อนเกินไปก็มีเกณฑ์ ที่ จะเกิดอุบัติเหตุจากความรวดเร็ว ในการขยับร่างกายของเราด้วยนะคะชาวลัคนาราศีเมษจะเกิดภาวะเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นเนาะก็สำหรับชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีในเดือนหน้าเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี 2565 แล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ